สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story with CakekabCat
ตึงๆดูทุกคนเราอยู่ที่ไหนนี่
สถานที่แปลกตาไหมคะทุกคน สังเกตเห็นอะไรไหม
อุ้ย
อาชืบอาชืบเห็นแต่เรานะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้นะคะเรามาที่ Art Gallery ชื่อว่า Tatum Gallery นั่นเองค่ะ คือที่เนี่ยจริงๆวันเนี้ยมันเป็นวันเสาร์เราก็เลยมาวาดรูปเล่นกันนั่นเอง
ก็คือวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำ activity ในวันหยุดนะคะ
ถูกต้อง
ซึ่งถ้าใครเป็นแบบนักกิจกรรมสายวาดรูปอยากพักผ่อนอะไรอย่างนี้ สามารถมาได้นะคะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดินชมบรรยากาศกันนะคะ นี่ก็จะมีรูปแกลเลอรี่โชว์เต็มไปหมดซึ่งสวยมาก น่าจะมีแบบว่าสีน้ำมันสี paint อะคริลิกเต็มไปหมดเลยนะคะภาพใหญ่ภาพเล็กนะคะ ก็ถ่ายรูปเล่นด้วยได้ด้วยนะจริงๆแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งแล้วก็กระเป๋าสองใบ อันนี้ไม่ได้อยู่ในแกลเลอรี่นะคะนี่ของเราค่ะ นี่นะคะก็คือตรงที่ที่เราจะนั่งเรียนกันใช่ไหมคะระบายสีซึ่งที่เนี่ยต้องบอกว่า target เขาค่อนข้างหลากหลายมากอ่ะก็คือจะมีตั้งแต่เด็กน้อยที่มาวาดกับคุณพ่อคุณแม่มีถึงผู้ใหญ่แล้วก็มีวัยรุ่นแบบเราๆนะคะ ซึ่งก็เราสามารถชวนเพื่อนชวนแฟนชวนพ่อแม่ชวนลูกหลานอะไรมาวาดได้หมดเลยค่ะ ก็คือ condition ของคนที่จะมาวาดรูปที่นี่ใช่ไหมจริงๆก็คือที่เนี่ยเขาจะเปิดวันเสาร์ซึ่งก็อาจจะเป็นวันอะไรเป็นวันหยุดที่เหมาะสมที่แบบว่าควรเราแบบเขาเรียกว่าอะไรพอวันเสาร์ทันทีจริงๆก็คือถ้าใครหากิจกรรมทำมันก็เหมาะ
เออ
แล้วที่เนี่ย
เหนื่อยจากการทำงานก็มาได้เด้อ
แล้วที่เนี่ยนะคะคือเปิดเป็นรอบหมายถึงว่าในวันเสาร์นะคะเขาจะมีหลายรอบมากๆซึ่งแต่ละรอบเนี่ยรูปวาดก็จะไม่เหมือนกันเราสามารถเลือกเวลาได้ว่าเราอยากวาดใช้ระยะเวลาในการวาดกี่ชั่วโมงเขาจะมีตั้งแต่สองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงขึ้นอยู่กับรูปภาพนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะแนะนำถ้าเกิดว่าเราเพิ่งลองมาวาดอะไรเงี้ยก็อาจจะเลือกเป็นสามชั่วโมงเพราะจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้เร่งรีบจนเกินไปนั่นเองส่วนถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากรู้ว่าช่วงเวลาไหนวาดรูปไหนก็คือสามารถทักเข้ามาใน Instagram ของแกลเลอรี่ได้แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่าวันนี้นะคะเราสองคนจะวาดรูปอะไรอะเดามาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่รู้หรอก
โอเคพูดกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวนั่งคุยกันบ้างนะคะ
โอเค
ที่นี่เนี่ยจะบอกว่า
จริงๆที่นี่เขามีคุณครูสอนด้วย
ใช่ไม่มีพื้นฐานก็มาได้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรคือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออถ้าเราวาดรูปไม่เก่งอาจจะไม่กล้ามาวาดใน art gallery อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคือการวาดรูปมันเป็น feel แบบ
มันเป็นศิลปะทุกคนมันเป็นศิลปะ
เราสามารถปล่อยจอยได้เลย
ปล่อยปล่อยใจจอยๆ
ถูกต้อง
คนไม่เล่นได้ไหมไม่ใช่
คนปล่อยใจ
ใช่
เราลองได้ด้วยนะ
เออปล่อยใจนะคะ
ที่นี่นะคะเขามีคุณครูสอนให้ด้วยแล้วก็คลาสเนี่ยเป็น private มากๆคือคลาสนึงจะแค่แบบไม่กี่คน
เออ private สามถึงหกคนเท่านั้น
ถูกต้องเพราะฉะนั้นคือคุณครูจะสามารถช่วยสอนเราได้แบบดีม มากๆเลย ก็คือไม่ต้องกลัวทุกคนสามารถมาวาดได้เลยนะคะ แล้วความพิเศษของที่นี่คืออะไร
คือที่นี่นะคะสามารถ customize painting ได้ด้วยก็คือเอารูปมา paint เองนะคะ
ถูกต้อง คือเอาจริงไหมมันเหมาะมากสมมติว่าเราอยากทำของขวัญให้ใครแล้วเราอยากวาดรูปเอง
อ๋อ
แต่ว่าเราแบบว่าเออไม่มีพื้นฐานหรืออะไรเงี้ย
ใช
เราสามารถเอารูปมาให้คุณครู
่ เขาประเมินราคาได้ให้คุณครูประเมินราคา
ช่วยสอนได้ซึ่งเริ่มต้นแค่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทถูกต้อง
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ใช่ ยังได้ผลงานของเรานะคะที่สามารถเอาไปตั้งโชว์ปิดติดฝาบ้านเป็นของขวัญอะไรเงี้ย
อืม ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
เป็น handmade ฝีมือเราเองนะคะ
อื ม ถูกต้อง แล้วรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยอะไรเงี้ยก็คือ
ใช่ แต่ถ้าไม่มีรูปก็ก็รูปของที่นี่ก็สวยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะวาดรูปอะไรนะคะ
ใช่
เดี๋ยวรอคุณครูมาก่อน
ใช่ จะเริ่มแล้วนะคะ แคทจะวาดรูปนี้ ส่วนเค้กจะวาดรูปร่างค่ะ อุ้ยผ้ากันเปื้อนน่ารักมาก
จริง
<laughs>
ของพี่เค้กก็จะเป็นสีโทนแบบโทนร้อนพี่แคทจะเป็นโทนเย็นค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะระบายพื้นหลังก่อนเป็นอันดับแรก
นี่นะคะ เริ่มระบายท้องฟ้าแล้วนะคะ โดยมีเอิญนะคะ เป็นคนแนะนำการระบายสีของเรานะคะ
มาของเคสก็คือสีคนละโทนเลยนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นสีโทนร้อนนะคะ ก็เริ่มลงพื้นหลังแล้วเหมือนกัน
สองเค้กดอกไม้มาหมดสวนแล้วมั้ง
ยังเดี๋ยวต้อง
<laughs>
ทาพื้นหลังก่อนนะ
อ่า
ก็วาดวงกลมปกติใช่หรือว่าทำความแรงให้มันเป็นแบบพี่เขา
ครึ่งทางแล้วค่ะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครึ่งแล้ว
อันนี้ก็กำลังวาดรูปเด็ก
เป็นไงบ้างคะตอนนี้สัมภาษณ์ระหว่างครึ่งทาง
ก็ดีนะสนุกแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเอง
มาดูกันว่าภาพจะออกมากำลังทำอะไรอยู่คะ
หืม
กำลังทำอะไรอยู่
ทำสีขาวค่ะ น่าจะเหมือนน้ำหรือเปล่า เป็นเส้นและเงาเงาและเส้น
ก็ได้ใกล้จะเสร็จแล้ว งาม
จะเสร็จแล้วนี่นะคะ ก็คือเค้กเก็บรายละเอียดอยู่ เพราะว่าไม่อยากให้มันเห็นสีขาว แต่ว่าก็
ตั้งชื่อภาพด้วยค่ะ
เค้ก
<laughs> ก็ได้ค่ะ
เค้กไง
นี่ทุ่งดอกทิวลิปของเค้กนะคะ นี่นะคะคือผลงานของแคทนะคะ ขออภัยน้องหมาอ้วนไปนิดนึงกินเยอะก็เลยต้องพา
ก้อนเมฆน่ารักมากเลยอะ
ต้องพามาออกกำลังกายนะคะ
เอ้ย
นี่น่ารักไหม ชื่อภาพว่า
แคท
ไม่ <laughs> มันซ้ำภาพว่ามาหน่อยนะคะ
<laughs>
มาหน่อยใช่
มาหน่อยนี่ แล้วก็นี่คือผลงานของเราสองคนนะคะ ตาดา
หลังจากที่เราอวดผลงานกันไปแล้วเมื่อกี้นะคะ
อ่ะให้ดูคู่กันหน่อยนะ
เดี๋ยวเรา
ก็คือคนละโทนเลยนะคะ
ได้ไป อุ้ยไม่เห็นหมาน้อยของแคทนี่
เห็นทิวลิปของเค้กหรือเปล่า
<laughs> ก็คือนะคะวันนี้เราสนุกมากนะคะ รู้สึกผ่อนคลายสบายใจมากนะคะ
รู้สึกมีสมาธิมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นสองชั่วโมงที่แบบว่า เอาจริงมันผ่านไปแป๊บเดียวก็เราจดจ่อกับการวาดรูปนะ
ใช่คุณครูก็น่ารักนะคะสามารถแบบว่า control ทุกคนได้ภายในเวลาจำกัด
ถูก ถูกต้องแล้ววาดคนละภาพด้วย
ใช่ก็คือ
คุณครูช่วยได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ก็คือสนุกมาก
อืม เยี่ยมประทับใจมากนะคะ
อืม
อยากให้ทุกคนมาลองนะคะ เพราะว่ามันสนุกแล้วก็แบบได้ภาพไปตกแต่งบ้านแล้วก็ผ่อนคลายด้วย
ถูกต้อง เราจะรู้สึกว่าแบบมันคลายเครียดมากๆนะคะ การมาระบายสีถ้าเกิด่ว่าเออใครสนใจอยากมาก็ตามมาได้นะคะที่ตาตั้มแกลเลอรี่
ใช แกลเลอรี่สำหรับวันนี้นะคะ
ปิดคลิปเลยดีไหม
ใช่
โอเค
โหวตค่ะทุกคน ทุกคนชอบภาพไหนคะ
โหวต โหวตค่ะ ถ้าเราแจกมีใครอยากได้ไหมคะ
ไม่ให้
<laughs> โหวตนะคะ ชอบภาพไหนกัน ตึ้งตึง
ชอบภาพต้องต้องห้ามโหวตคนใดคนหนึ่งค่ะ ต้องโหวตสองคนเท่านั้นนะคะ เป็นกฎ
ก็คือไม่ต้องโหวต
<laughs> โหวตแต่โหวตต้องโหวตคู่นะคะ ห้ามโหวตคนเดียวมันเป็นกฎ
อ๋อ ก็คือหมายถึงยังไงอะ
ใช่
ก็คือโหวตก็คือต้องโหวตเค้กกับแคททั้งคู่
ใช่
โอเค มันเป็นกฎนะคะ ทุกคนต้องทำตามเข้าใจไหม
<laughs> ใช
โอเค
่
ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่
ไม่คลิปหน้า
คลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรอีกแล้วเจอกัน บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย
ขอบคุณตาตั้มแกลเลอรี่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่ให้เรามาวาดรูปในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
จุ๊บจุ๊บ หัวใจ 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 หัวใจ
คัมซามิตา
คำซามิดา จุ๊บจุ๊บ